เมาส์ข่าวกันแบบนี้ค่ะ ดูจากภาพนะคะ เชื่อว่าหลายคนเคยเห็นผ่านตาสำหรับปลาสวยงามที่มีลักษณะแบบปลาเรืองแสงแบบในภาพ เวลาอยู่ในตู้ปลานะคะ แล้วก็จะมีแสง UV black light อยู่บนตู้ปลาเนี่ย พอมันส่องลงไปในตู้โอ้โหปลานี่มีสีสันสดใสทีเดียวค่ะ แต่รู้ไหมคะความสวยงามที่เราเห็นเนี่ยเป็นปลาอันตรายค่ะ เนื่องจากปลาพวกนี้นะคะเป็นปลาที่ผ่านการตัดแต่งพันธุกรรม มีการนำพันธุกรรมหรือยีนของดอกไม้ทะเล หรือยีนของแมงกระพรุนเนี่ยนะคะมาตัดต่อพันธุกรรมกับตัวปลาทำให้ปลาดังกล่าวเนี่ยมีการเรืองแสงเกิดขึ้น ซึ่งปลาเหล่านี้เนี่ยนะคะมันเป็นอันตรายต่อพันธุกรรมนะคะมีการปนเปื้อนของพันธุกรรม แล้วถ้าเกิดว่ามันออกไปสู่ธรรมชาติเนี่ยมันอาจจะมีผลร้ายกับสัตว์พื้นถิ่น กับปลาพื้นถิ่นก็เป็นได้ อาจจะเกิดการปนเปื้อนในปลา ไม่แน่นะคะ มันอาจจะแบบว่ากลายพันธุ์เป็นอะไรก็ไม่รู้ดังนั้นนะคะ รณรงค์สำหรับคนที่เลี้ยงปลาสวยงาม อย่าซื้อมาเลี้ยงเป็นอันขาดหรือว่าถ้าเกิดใครประกอบอาชีพในการขายปลาสวยงาม แล้วมีปลาพวกนี้ในครอบครอง สามารถที่จะนำไปคืนกับกรมประมง หรือว่าสำนักงานประมงทั่วประเทศเลย อย่ามีในครอบครอง อย่าซื้ออย่าจำหน่ายกันเลย เพราะว่าปลาพวกนี้ถึงแม้ว่าจะสวยแต่อันตราย เพราะว่ามันเป็นปลาที่มีการตัดแต่งพันธุกรรมนั่นเอง เมาส์ข่าวกันแบบนี้จ้ะ น่ากลัวการกลายพันธุ์เนาะ